สวัสดีครับพี่น้อง มา มื้อนี้กินเตี๋ยวกัน ออกกามาอีกแล้วครับ เนี่ยมีเหลืองมีเหลือง ง่ายๆครับเมนูง่ายๆ กินสู่พี่น้องให้เบิ่ง มามาให้เบาหลายมากินกันครับพี่น้อง นำเลยผักกับมีแต่ โหระพาแล้วก็สลัดนี่แหละ เหนียวขอแห้งนะครับพี่น้อง มากินกันครับ แซ่บๆเหมือนกัน อืม พริกเผา อืม เมนูหลังครัวพี่น้องหลังครัวหลังครัว อือ อือ ฝากกินฝากไปนั่นไม่ได้ไม่ค่าให้โค้งไก่มานำ บักล้าเลย อืมทำยังไงบ้าง อือ อืม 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 ครับขนาดพี่น้อง ลองมา แต่อยากก็ พักคุยเนี่ย อืม โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง ร้านประจำ อือหือ โอ้ พริกเผาสุดยอดเลย อือหือ อืม มันผักใส่กัน อืม อืม โอ้โห ยอดเลย ขับในจังเลยพี่น้อง มันอยู่ไกลพวก <laughs> เฝ้า โอ้ โห เนี่ยคำยังไง อืม อืมอืม อืม อืม พริกเผาเราสุดยอดเลย เมนูยังไงพี่น้อง หลัง เลิกงานไหม ออกกะ ครับ โอ้เหงื่อไหลแล้ว อืม เนี่ย นะ น่าซี่โครงไก่มาก แต่ก๋วยเตี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปต้มบ่รู้ว่าน้ำซุปบ่ ลองเบิ่ง อืม อืม อย่างคักเลย ใส่ซอสกัน นั่นพี่น้อง แซ่บๆ อือหือ อือหือ เหงื่อแตกสดๆเนี่ย อืม อืมอืม อือไก่เป็นเปื่อยดีดี สูตรใหม่เพิ่นว่า อือหือ อืมเหงื่อก็ไหล แซ่บคัก อืม อืม อิ่มแล้วครับพี่น้อง โอ้แซ่บคักแต่ว่าฟ้าวกินฟ้าวแล้วง่วงนอน ออกกาว่าสิฟ้าวไปนอนครับพี่น้องกินแล้วก็นอนแต่ว่าก็สินอนแต่ว่าก็สิ นั่งพักจักประมาณสัก ยี่สิบนาทีก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับติดตามรับชมรับฟัง คลิปกินของผมนะครับผมบ่ว่าทั้ง คนไทยแล้วก็ พี่น้องสปป.ลาวที่มีติดตามมานะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้เป็นคลิปกินแบบกินง่ายๆที่บ้านเฮานะครับผมกินแซ่บกินอะไรก็แซ่บกินน้ำบ้านก๋วยเตี๋ยว หรือทางประเทศลาวสปป.ลาวเขาจะเอิ้นหยังเฟอบ่ครับ อย่างไรก็ขอบคุณผู้ติดตามรับชมบ่ว่าทั้งคลิปเก่า คนเก่าผู้ติดตามใหม่นะครับผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้อิ่มแล้ว เรียบร้อยแล้วไปนอนครับผมสวัสดีครับ